ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ตกใจ สวัสดีครับวันนี้
ครับ
ก็จะมาเล่นเกมอะไรนะน้อง อะไรวะเกมคิตตี้
ไปสยองขวัญนะครับผม
สยองขวัญมันสยองตรงไหนวะมันสยองกี่โมงวะน้องอยากรู้ว่ามันสยองกี่โมงอะ
รู้อ่ะ
โอ้โหเราไปกันเลยดีกว่า
ก็ไปลองดูกันเลย
ไปสองคนตรงนี้เลย
Let's go
15 วิโอ้โห รอยั้งนาน15 วิมันจะให้กูรอทำไมวะแม่งเอ๋ย
อุ้ยน่ารักมากยิ้มน่ารักจัด
<laughs> มาโลเสร็จแล้วไอ้เหี้ยคืนที่หนึ่งไอ้สัตว์เพิ่งคืนที่หนึ่งอีกเหรอมันจะเอาอีกเหรอไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วเหรอคืนที่หนึ่งตลอดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แล้วก็จบอย่างเร็ว
ว่า โอ้ยรถเคียนี่อีกอะ พี่ป๋องว่าเรา
<laughs>
ป๋อง
อะไรนี่ร้านขายของเล่นคิตตี้โอ้โห แม่งไม่คือ
แต่ว่า ชอบนะ
แม่งเอารถมาเว้ยแล้วแม่งก็เขียนไปเว้ย
มึงดูตรง1 2 3 4นี้อ่ะ
ไหนวะ1 2 3 4มาคิตตี้มันยิ้มวะเฮีย
ยิ้มแบบไอ้น่ะอะไรวะ
ยิ้มแบบซิกมา ไม่เว้ย
โหแล้วเดินช้า
ไอ้เหี้ยมัน เดินอย่างช้าเลยเหี้ยไฟฉายฟรีป่ะนี่โอ้โห Robux อีกไอ้เหี้ย Robux เป็นเงินเป็นทองหรือไงวะแบบเนี้ย
ตักเหี้ย
Right on time.
โอ้โห ไหน
นี่ไม่ขันตามด้วยขันตาม
เฮ้ย
ต่อยวะไอ้หันทางนี้แม่งหัน
หันตามด้วย
That's me.
หัวมา 360 องศา
This place, she's all yours.
เฮ้ยแล้วมันไม่แปลไทยให้ด้วยโอ้โห มันไม่แปลไทยให้กูด้วยเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วจะเล่น
เออไม่แปลไทย
Just the usual.
ยังไงวะ จะเล่นยังไงวะ
Keep the toys
<laughs> ไม่แปลไทย
where they belong.
เอาเราเล่น
กูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
And don't move.
เฮ้ยเราเล่นไปตามไอ้นี่เลย
เล่นแบบไม่รู้เรื่องเลย เอาที่แบบแปลพอแปลได้
The cat.
มา The Cat
แมว
แมว
She stays right there.
มันอยู่
Always. Anyway.
ตรงนี้ตลอด ไอ้มันอยู่ตรงนี้เป็นบ่อยครั้งอย่าไปขยับมัน ขอให้โชคดี
แล้วมันไปแล้วมันก็ไปเลยนะ
อ้าวไอ้เหี้ยเราต้องขยับมันใช่ไหม ขยับเหี้ยอะไรมันบอกอย่าขยับไปสัตว์ โอเคแทดกินดากิปปี้เอากูอ่านไม่ทันไอ้สัตว์
ไอ้เก็บของเล่นเก็บของเล่น
ให้เก็บของเล่นเก็บของเล่นก่อนเก็บของเล่น The Pick up the toy ไปเก็บของเล่นอยู่นี่
กระโปรงไม่ได้
ลูกบอลนี่
เดี๋ยว ไปสำรวจข้างบนแป๊บนึง
ไป อะไร alright test air toy pick up โอเคตอนนี้เก็บของเล่นเสร็จแล้ว net up sweep อะไร sweeping the
ยี่มันเหมือน ไอ้นี่เลยไอ้เขาเรียกอะไรวะอุ้ยอะไรอ่ะ
the back ทำความสะอาดโอ้โหแล้วกูเพิ่งขึ้นมาข้างบนโอ้โห
อีดอก
เอ้ยมันมีคูณ2 speed ด้วยแต่แม่ง Robux ไอ้เหี้ย20 Robux กูจะรั่วเลยไอ้สัตว์แม่ง เอาแล้วมีไม้กวาดอันเดียวหรือไงวะไอ้สัตว์เอา
อาจจะแยกกันนะแยกกัน
มันเก็บเฉยๆได้ปะวะ
เลย
เก็บเฉยๆได้ปะวะ
นี่หยิบทะลุเลยหยิบทะลุ
หยิบไปรู้ได้ด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเฮ้ยอ๋อมันอ๋อ ไอ้เหี้ยมันเก็บแล้วมันไม่หายนี่หว่า กด5เก็บก่อนเก็บก่อนเอ้ยเดี๋ยวกูไปเก็บตรงนู้นก็ได้มา
ไป
ดูดิ
ก็มันขึ้นแต่3/5
เออ ไปแล้วเรียบร้อย อะไรอ่ะ
ทูเทค
เอาสายอะไรเอาออกข้างนอกเหรอไปออกข้างนอกไปทิ้งขยะ
กูทิ้งขยะเหรอ
ไปทิ้งขยะไอ้เหี้ย ไปทิ้งขยะนี่แม่งชอบโดนตลอดไอ้สัตว์ ตอนรถบัสแม่งก็โดนแล้วทิ้งขยะว้ายเหี้ยเหี้ยตกใจหมดเลยไอ้สัตว์
ได้ มาก็ไม่ให้สูงไม่ให้เสียงเลย
เหี้ยเอาแล้วมาก็หายไปเลย เอาเฮ้ย
ที่ใครเนี่ยไอ้สัตว์
ใครเนี่ยไอ้แก่นี่ใครนี่
So,
ไอ้งอก นี่ใครนี่
you're the new owners, huh?
อะไร you new order มึงเป็นพนักงานใหม่เหรอ ใช่กูเป็นพนักงานใหม่มึงคือใคร
Doesn't matter.
เฮ้ยมึงใครอ่ะ
But you made a mistake.
อะไร don't matter but you made อะไรที่อะไรอะ
A big one.
make it แบบ big one
Take your life and run
อะไรนี่ take you like run before มันบอกว่าให้เรา
before she notices.
อะไรอ่ะให้เราวิ่งเมื่อเห็นอะไรไม่รู้ โอเค what chat เซิร์ฟทาเคซี่กายเขาน่าจะล้อเล่นกับเราหรือเปล่า
รถแม่งใหญ่นะหัวกูอีกด้วย
รถแม่งแบบใหญ่อ่ะเอ้ยไปเก็บขยะก่อนเก็บขยะก่อนยังไม่เก็บขยะเลย
เอา
เมื่อกี้ไปคุยกับคนบ้าเฉยๆยังไม่ทันได้เก็บขยะเลย เออเก็บเลย
เนี่ยอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
หนีใครผลักไก่สัตว์ต่อยแม่งไง
เออแม่งอย่าให้รู้นะไอสัตว์
เนี่ยปีนเลย
เหยียบหัวกระโดดเข้าหัว กระโดดเข้าหัว
เอ้ยท่าสวยท่าสวย
เฮ้ยโว้โว้ โว้ เก็บกลับก่อนไหมแล้ว put her back เก็บกาดก่อนเก็บกาดเอ้ยชุยเฮียอะไรเนี่ยลิ้นพาไอ้เฮียเฮียเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ตกใจหมดเลยเฮีย สัตว์กูเก็บมึงกลับมึงก็มาหลอกกูไอ้เฮียมึงจะเอาไงกับกูวะแม่งเก็บกลับแม่งยังหลอกกูจะรั่วเลยไอ้สัตว์ ไปแล้ว
ไปชั้นบนยังไม่ได้สำรวจเลย
อันนี้ shovel เอ้ยมันต้องการ shovel อะมันต้องการพลั่วมาทำเฮียอะไร อะไรอะ
เออ
ช็อตแก๊ปบล็อกคา
ขา
โหยเฮียไปที่รถอีกไอ้สัตว์กูยังไม่ทันได้ไปข้างบนเลยเฮีย
โต๊ะแม่ง
เออยังไม่ทันได้ไปข้างบนเลยแม่งโอ้เราเดินเป็นเต่าอ่ะโอ้ยขัดใจชิบหายเวลาหนีผีมันจะหนียังไงวะไอ้สัตว์ โอ้
รอเหี้ยเอ้ยตอนหนีผีอาจจะมีแอนิเมชันอะไรที่เดิม
เอออาจจะมีรถหรือเปล่ามีรถหรือเปล่าโอ้โหขึ้นรถมานานจังวะไอ้เหี้ยโอ้
ล้างกล่อง
เฮียแค่กล่องเดียวแม่งโอ้โห แต่กูว่าเหลือเชื่อเลยนะไอ้กล่องเดียวแม่งเก็บทรัพยากรเป็นล้านอ่ะ
สงสาร
กล่องเดียวแม่งเก็บทรัพยากรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูโดนหลอกไอ้สัตว์มึงโดนหลอกเปล่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนหลอกเฉยเลยเมื่อกี้ กูโดน jump scare
ตุ๊กตาขาวๆอะ
ไอ้สัตว์
ตุ๊กตาขาวๆอะ
เออมึงโดนมะ
แต่ตัวเดียวกันเลยตัวเดียวเลยไอ้ชั้นแรกที่กูวางอะ
ไอ้เหี้ย
Head to the
Register คืออะไรอ่ะ ลงทะเบียนอะไร ให้สมัครอะไรวะ Head to the register อะไรอ่ะ
วางตรงโน้นอะ เคาน์เตอร์อะ
ไปไปไปเออไปตรงเคาน์เตอร์เหรอ
ตรงนี้เหรอ
เออแล้วทำไมเคาน์เตอร์เป็นเหี้ยอะไรไม่มีคน หรือว่าเราเป็นพนักงานเอาเราต้องเปิดทางนู้นก่อน ไปไปไป
นี่โอ้โหประตูตีหน้ากูเลย
อะไรอ่ะมันไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ย
อุ้ย
อ๋อเวท
นี่เสียงเซเว่น
เราลูกค้าไอ้แก่นี่คนเดิมไหมนี่อ๋อเฮ้ย ดูหน้ามันดิ
นี่เหรอ
ดูหน้ามันดิ เอาดิ
I'm looking for a toy,
I'm looking for the toy someone we got can zone อะไรนี่เอาไปให้ลูกชายเ
something for my grandson.
ไม่รู้
อาไปให้หลานชายเอาของเล่นไป ให้หลานชายมันบอก
He likes soldiers,
จะ ซื้อตุ๊กตา
the old kind.
Soldier soldier
ตุ๊กตาชายอะ
soldier คืออะไรวะ
ฮะ
Soldier คืออะไร Soldier เหรอ Soldier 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 อะไร มันต้องการอะไร soldier Give and
อ้าว โรเดอร์พวก ของเล่นอ่ะ
นี่ไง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 ไอสัตว์ทหาร soldier แปลว่าทหารไอสัตว์นี่
เออ
นี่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 
กูว่าอยู่ ไอ้สัตว์แล้วก็พูดได้ออกไกลเลย
<laughs> แม่งอยู่ตรงนี้ไอสัตว์
อยู่
Soldier นี่เรียบร้อยเอาให้เรียบร้อยไม่เราต้องเอาของมาเติมสต็อกไหมนี่
Appreciate it, young one.
อีแก่ตังกู
อ้าว ตังเอ้ยเอาเอาเอาเอ้ยเอาบิด
มึงเบี้ยวเหรอไอ้เหี้ย
กูปิดร้านได้ไหมนี่
มันเดินคนเร็วไอ้เหี้ยแก่
ปิดกูปิดแม่งกูปิดแม่งเลยโอ้โหมันเดินเร็วกว่าเราอีกอะ
เอา
เอ้ย อะไรอะมันล้มอะไรวะเอาเอ้ยทะลุประตูได้ไอสัตว์ เอ้า
ไอ้โปไอ้เหี้ย
เฮียแล้วทำไมเราทะลุประตูไม่ได้ <laughs> ดูดิเราทะลุประตูไม่ได้ไอ้เหี้ยบอดแม่งทะลุประตูมาไอสัตว์จะรั่วเลย อะไรอยู่
หน้าตาโคตรดุเลยสัตว์
โอ้โหดูหน้าตามันเป็นอะไรวะนี่
แต่ มาซื้อตุ๊กตาเนี่ย
Bad choice. This store is cursed,
ซื้อบาร์บี้ไปไหนเนี่ย
and we don't want outsiders here.
ร้านแม่งก็หวานแหววแล้วเกินเนี่ยสีชมพูไปเลย
อะไรอ่ะมันบอกให้ อะไรอ่ะมันบอกให้ออกที่นี่เหรอ
Hope you survive the first week.
Hope you survivor อีก first week สัปดาห์นี้คุณต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะจ๊ะ อันนี้คือเป็นผู้จัดการเรา
ทางซ้าย หลอด
อันนี้คือเป็นผู้จัดการเรา
จะ
เออ
นึกว่าอยู่
อะไร lock the door ปิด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 
เฮ้ย
ปิดโอ้โห
เข้ามาดิ
กูล็อกอยู่ แป๊บนึง เอ้า
กด jump scare แต่เฉย
เฮ้ยเสียง
มันกด อ๋อ
ล็อกล็อกล็อกก่อนล็อกก่อน ล็อกไงอ่ะ เอาแค่ lock door I'm อ๋อมันต้องอยู่ข้างใน อ๋อเราไม่เราต้องออกจากร้านไอ้เหี้ยเราต้องออกจากร้าน
ขอ
<laughs> เออล็อกประตูก่อนมันบอกว่าเราอยู่ข้างใน inside อ่ะ เราต้องออกจากร้านนี่
นี่ไง
เอาไอ้เหี้ยเอาแล้ว
ไอ้สัตว์ เอาแล้วไปเอาอะไรเนี่ย
อะไรแล้วมันเปิดประตูอีกทำไมอ่ะเมื่อกี้ นี่คือล็อกประตูแล้วเหรอไอ้สัตว์ จะรั่วเลยเอาไอ้เหี้ยแล้วว่าเปิดอย่างงี้เปิดร้านอย่างงี้ไม่มีใครขโมยอะไรเลยโอ้โหสุดยอดว่ะ
อะไรมีกล้องอะไรอ่ะ
ปิดดิ เอากล้องก่อน อะไรมันบอก
เอากล้องนี้เอากล้องที่รถเอากล้องที่รถ
อะไรกล้องตรงนี้ไม่ใช่เหรอเอากล้องมาติดเหรอ
มา เออต้องเอากล้องมาติดที่รถมันเหมือนต้องมีอะไรขยับแน่ต้องดูอ่ะ
อ๋อต้องเอากล้องที่โอ้โหแล้วกูเดินอย่างเต่าอ่ะโอ้โหเสียงไม่ใช่เลยเฮีย
ตอนติดตั้งอ่ะฟังนะ
เออ เฮ้ย
ตอน
ใช่เลย
แขนยืดอ่ะ
ใช่เลยไอสัตว์ตอนที่มันกำลังอะไรวะแขนอะยืดแขนอะ
แขนยืดอ่ะ
อะไร go to security room ไปห้องความปลอดภัย ไปห้องความปลอดภัยก่อนห้องความปลอดภัยอยู่ไหนวะ
ถ้ามันอยู่ไหน
เออ
มันน่า
security room
อยู่ข้างบน
เออน่าจะอยู่ข้างบนโอ้แล้วเดินอย่างเต่าอ่ะโอ้โหโอ้โห
ในที่สุดก็ได้ขึ้นข้างบนละ
มา security room เช็ค cam กล้องวงจรปิดว่ามีใครขโมยไหม คาเมล่า
ให้กูดู
อะไรกด E มีเอ้ยไอ้เหี้ย
อันนี้แค่สอง
เอ้ามันเป็น
มาสลา
เยสเคไอสัตว์ มันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะตรวจดูเด้อ What the hell
นี่มัน
มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม What the hell
เสียงใครมาเฮ้ยใครมา
นา what
กูรัดเลยนี่รัดเลย
มันโดดได้เหรอเอ้ยไอ้เหี้ยโดดได้ด้วย
รัดเลยกูรัดเลย
What the hell นู่นไงลูกค้ามา
นะครับลูกค้าเกมวิ่งไม่ได้ครับใจเย็นครับ ลูกค้าใจเย็นครับ
แบบหนึ่งครับแบบหนึ่งครับกูวิ่งไม่ได้ครับแบบหนึ่งครับลูกค้า
วิ่งไม่ได้
รับลูกค้าแบบ
Hi, do you have a teddy bear?
โอเค teddy bear มันต้องการ teddy bear ตรงนี้เว้ยไอ้สัส
เนี่ยตุ๊กแก
เออโอ้ย ไปเอา teddy bear ให้ไป
เอาไปตอนเย็น
ไป teddy bear แบบบิตเตอร์บีเนี่ยบิตเตอร์บีน่ะ
อ๋อ
อยู่นั้นก็โชคดีไว้น้อง
ขอสต็อป จะบอกให้กูมาวางของอีกอ่ะ
เออไม่เอานะไอสัตว์ เฮ้ยเฮียตกใจหมดไอสัตว์ตกใจยายเฮียตกใจยาย
ดูหน้ามัน ดูหน้ามัน
เฮีย
หน้าอย่างรั่ว
โอ้ โอ้ยหน้า YouTube กูจะบินไม่หนีเฮีย
ใคร แบบเชื่อเลยกูหน่อย
Any toys for my grandson?
โอ้ แบบโอ้ยเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนมันต้องการอะไร
หน้าแบบนี้
อะไรมัน อายุเท่าไหร่นี่อายุ7พ่อมึงเหอะมันบอกอายุ7อายุ7 เฮีย
มันบอกว่าลูกชาย
อ๋อ
อายุ7 ขวบมันอยากได้รถ
อ๋อ
เล่น
รถของเล่นเอาไอ้เฮียกูให้มือเปล่ายายเขาเฉยเลยอ่ะ
เนี่ย
กูให้มือเปล่ายายเขาเฉยเลยกูจะรั่วเลย
ให้ตดแม่งอ่ะให้ตดแม่งอ่ะ
เฮียย่าโก ตดแปรด
แรดแรดแรด
แสง แปรดแปรดแปรดเลยโอ้โห
เนี่ยหน้ายายแบบคนหนุ่มไอ้สัส
โอ้โห หน้ายายแบบหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเลยสัตว์ มาแล้วต้องรอไม่มันมีกี่คืนเนี่ยกูสงสัยมันมีกี่คืนเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ว่า เอ้ยเด็ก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 
มาแล้ว
ไอเด็กเฮีย
เด็กเด็กกระโปรง
ไม่
ไอ้เหี้ยทำไมหน้าเปื้อนเลือดอ่ะหน้ามันเปื้อนเลือดอ่ะ
ไหนวะไหนวะมองไม่เห็นวะ
เนี่ย
เฮ้ย
ต้องดูใหม่เว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันเหมือนตั้งใจเหี้ยอะไรมา
เชี่ยอะไรวะเนี่ย looking for something เฮ้ยทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นนะ
ใคร
เฮ้ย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 
เอาอีกแล้ว เออ
เฮ้ย อะไรวะนั่น That one sorry
ดาวเหรอเด็ก
it's not for sale มันไม่ขายเอ้าแล้วหัวเราะแล้วก็ไปอะไรอ่ะ
ปิดประตูเอาโชคดีโชคดี
เฮ้ยเราต้อง follow go เฮ้ยเฮียเด็กแม่งไปอย่างไวดูกูดิโอ้โห
เฮ้ยไปตามให้มัน
ดูเดินอย่างช้าเด็กแม่งไปอย่างไว
เราหน่อย
take to girl
เดี๋ยวมันเดินอย่างช้า
ไป เอาลูกซ
วิ่งมาได้ไหม
องยิงผีได้ไหมเนี่ยที่หยดไอสัตว์ลูกซองยิงผีเหี้ยลูกซองยิงผีต้อง Robux นะนี่ เฮ้ย เฮียอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียแล้วจะวิ่งยังไง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 ดิไอสัตว์รอเฮียเฮ้ยเฮียวิ่งอย่างเร็วว่ะ
เร็ว วิ่งดิ วิ่ง
ว้ายเฮียเฮ้ยมันข่วนเรามันข่วนเราเฮ้ย
วะ
เฮ้ยปิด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 ประตู
กูวิ่งไปไหนอะโอ้ยมันติดแม่งไม่ผลักกูออก
เฮ้ยกูเลือดกูเหลือ20กูตายเฮีย มึงออกก่อนมึงออกก่อน
โอ้ยอีอ่า
เอ้า เอ้า เฮีย ตายเลยไอสัตว์อ้าว เฮียตายเลย
กลับแล้ว
เอาไอ้เฮีย
กลับแล้วพี่
พอพอพอไอ้เฮียเอาหอมปากหอมคอพอจริงๆเราต้องหนีเข้ารถปะวะ
เออว่ะ
เออไอ้เฮียแล้วขับรถหนีไปไอ้เฮีย